เคยสงสัยไหมครับ ว่าจริง ๆ แล้วการผ่อนบ้าน 30 ปี เราจ่ายไปทั้งหมดกี่ล้าน บ้านราคา 5 ล้าน แต่พอรวมดอกเบี้ยแล้ว บางคนบอกว่าเกือบ 11 ล้าน ฟังดูน่ากลัวมากใช่ไหมครับ แต่ถ้าผมบอกว่าจริง ๆ แล้วมูลค่าที่เราจ่ายไปอาจจะไม่ถึง 5 ล้านด้วยซ้ำ เพราะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าเงินเฟ้อเข้ามาเปลี่ยนเกมทั้งหมด แล้วคำถามคือ เราควรรีบโปะหนี้ให้หมดไวๆ หรือปล่อยให้ผ่อนยาวแล้วใช้เงินที่เหลือไปลงทุนแทน วันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันครับ ว่าจริง ๆ แล้วหนี้บ้าน 30 ปีอาจจะไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิด สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TAEMI MONEY Crypto วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่แทบทุกคนต้องเจอในชีวิต นั่นคือหนี้บ้าน ผมเชื่อว่าหลายคนมีความฝันอยากมีบ้านสักหลัง แต่พอได้ยินคำว่า กู้บ้าน 30 ปี ก็ตกใจทันที เพราะเหมือนเราจะเป็นหนี้จนแก่ หนี้จนตาย และบางคนถึงกับบอกว่า ไม่อยากกู้ เพราะไม่อยากเสียดอกเบี้ยทิ้ง แต่จริง ๆ แล้วถ้าเรามองในมุมของเงินเฟ้อและการลงทุน หนี้บ้าน 30 ปีอาจจะไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิดครับ วันนี้ผมเลยจะพาทุกคนไปดูว่า จริง ๆ แล้วเราจ่ายบ้านไปเท่าไหร่กันแน่ ถ้าเอาเงินเฟ้อเข้ามาคำนวณด้วย ช่วงที่ 1 ทำไมคนกลัวผ่อนบ้าน ก่อนอื่นต้องยอมรับว่า เวลาพูดถึงการผ่อนบ้าน คนส่วนใหญ่จะคิดแค่ว่า บ้านราคา 5 ล้าน แต่พอกู้ไปแล้วต้องจ่ายรวม 10 ล้าน ฟังดูเหมือนเราจ่ายเกินเกือบเท่าตัวใช่ไหมครับ เช่นสมมุติว่าบ้านราคา 5 ล้าน กู้ดอกเบี้ยเฉลี่ย 6%ต่อปี ผ่อน 30 ปี เราจะจ่ายเดือนละประมาณ 30,000 บาท รวม 30 ปี เท่ากับประมาณ 10.8 ล้าน นั่นแปลว่าดอกเบี้ยอย่างเดียวก็เกือบ 5.8 ล้าน แค่ได้ยินตัวเลขก็ท้อแล้วครับ มันทำให้หลายคนพยายามรีบโปะ รีบปิดหนี้ให้ไวที่สุด เพราะคิดว่ายิ่งนานยิ่งจ่ายดอกเยอะ ช่วงที่ 2 เงินเฟ้อคืออะไร แต่เดี๋ยวก่อน ผมอยากชวนให้ทุกคนหยุดคิด แล้วมองในมุมของเงินเฟ้อครับ เงินเฟ้อคืออะไร คือการที่ค่าเงินในอนาคตมีค่าน้อยกว่าวันนี้ พูดง่ายๆก็คือ เงิน 1,000 บาทวันนี้อาจจะซื้อของได้เยอะกว่าตอนอีก 20 ปีข้างหน้า ถ้าเงินเฟ้อเฉลี่ย 7%ต่อปี แปลว่าทุกปีค่าเงินจะหายไป 7% 20 ปีผ่านไป เงิน 1,000 บาทอาจเหลือค่าเทียบเท่าแค่ 250 บาทเท่านั้น แล้วนี่คือกุญแจสำคัญครับ เวลาที่เราผ่อนบ้านระยะยาว เงินที่เราจ่ายในปีที่ 20 หรือ 30 จริง ๆ แล้วมีมูลค่าแท้จริงน้อยกว่าที่เราคิดครับ ช่วงที่ 3 ตัวเลขจริง ๆ กัน มาลองดูตัวเลขจริง ๆ กันครับ บ้าน 5 ล้าน ดอกเบี้ย 6%ผ่อน 30 ปี รวมจ่าย 10.8 ล้าน แต่ถ้าเอาเงินเฟ้อ 7%ต่อปีมาคิดว่า เงินในอนาคตมีค่าน้อยลงเรื่อยๆ แล้วคำนวณกลับมาเป็นมูลค่าเงินวันนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เราไม่ได้จ่าย 10.8 ล้านแบบที่เห็นบนกระดาษนะครับ แต่จริงๆ แล้วเราเหมือนจ่ายไปแค่ 4.5 ล้านเท่านั้น ใช่ครับ จากที่เราคิดว่าเรากำลังโดนดอกเบี้ยฟันเกือบ 6 ล้าน พอคิดเงินเฟ้อเข้าไป มันกลายเป็นว่าเราเหมือนได้บ้าน 5 ล้าน แต่จ่ายจริง ๆ 4.5 ล้านเองในมูลค่าเงินปัจจุบัน ฟังดูน่าเนอะ แต่จริง ๆ นี่คือพลังของเงินเฟ้อครับ ช่วงที่ 4 ผ่อนนานดีกว่าผ่อนสั้น แล้วตรงนี้แหละที่หลายคนเริ่มสงสัยว่า งั้นถ้ายิ่งผ่อนนาน ยิ่งดีหรือเปล่า คำตอบคือมันขึ้นอยู่กับมุมมองครับ ถ้าผ่อนสั้น เช่น 15 ปี คุณจะเสียดอกเบี้ยน้อยกว่าเยอะ รวมแล้วอาจจะจ่ายแค่ 7.6 ล้านแทนที่จะเป็น 10.8 ล้าน แต่ถ้าผ่อนนานเช่น 30 ปี ถึงแม้ดอกเบี้ยรวมจะแพง แต่เงินเฟ้อช่วยให้ภาระมันเบาลง อีกมุมหนึ่งคือ ถ้าผ่อน 30 ปี คุณจ่ายเดือนละ 30,000 บาท แต่ถ้าเลือกผ่อน 15 ปี คุณต้องจ่ายเดือนละ 42,000 บาท นั่นแปลว่า คุณจะมีเงินเหลือเพิ่มเดือนละ 12,000 บาท ถ้าผ่อนยาวกว่า แล้วคำถามคือ คุณจะเอาเงิน 12,000 บาทนั้นไปทำอะไร ถ้าเอาไปกิน เที่ยวช้อปปิ้งก็จบครับ แต่ถ้าคุณเอาไปลงทุน เรื่องมันจะไม่เหมือนเดิมแล้วครับ ช่วงที่ 5 โอกาสการลงทุน ลองสมมุติว่าคุณไม่โปะบ้าน แต่ใช้เงินส่วนต่าง 12,000 บาทต่อเดือนไปลงทุนแทน ลงทุนอะไรดี หุ้น กองทุน index อสังหาริมทรัพย์ หรือแม้แต่ธุรกิจของตัวเอง สมมุติได้ผลตอบแทนเฉลี่ย 8-10%ต่อปี ผ่านไป 30 ปี เงินก้อนนี้จะโตเป็นหลายสิบล้านได้เลย ตรงนี้เองที่เป็นจุดต่างครับ ผ่อนสั้นคือ ปลอดหนี้ไว แต่หมดโอกาสใช้ leverage จากเงินเฟ้อ ผ่อนยาวคือหนี้อยู่นาน แต่คุณมี cash flow เหลือไปลงทุนในสิ่งที่โตเหนือเงินเฟ้อได้ ถ้าคุณใช้สภาพคล่องตรงนี้อย่างฉลาดหนี้บ้านก็ไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัวอีกต่อไป แต่กลายเป็นเครื่องมือให้คุณใช้เงินทำงานแทน ช่วงที่ 6 mindset ดังนั้น เรื่องนี้ไม่ได้มีคำตอบเดียวว่าอะไรดีกว่ากัน มันขึ้นอยู่กับ mindset ของเราเลยครับ ถ้าคุณเกลียดหนี้รู้สึกกังวลไม่สบายใจ ผ่อนสั้นคือคำตอบ แต่ถ้าคุณเป็นนักลงทุน เชื่อมั่นในความสามารถในการเอาเงินไปต่อยอด ผ่อนยาวอาจจะเป็นดีลที่คุ้มกว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เราไม่ควรคิดแค่ตัวเลขบนกระดาษ แต่ต้องคิดถึงมูลค่าจริงของเงิน และโอกาสที่เราพลาดไปถ้ารีบโปะหนี้ด้วยครับ สรุป สุดท้าย ผมอยากฝากไว้ว่า บ้านคือหนี้ก้อนใหญ่ที่สุดในชีวิตใครหลายคน แต่หนี้ไม่ใช่เรื่องน่ากลัว ถ้าเราเข้าใจวิธีใช้มันให้ถูกทาง เงินเฟ้อที่หลายคนเกลียด จริง ๆ แล้วเป็นเพื่อนของคนที่มีหนี้ระยะยาว และถ้าเราเอาสภาพคล่องที่เหลือจากการไม่โปะไปลงทุนในสิ่งที่โตเหนือเงินเฟ้อได้ อนาคตเราอาจจะได้ไม่ใช่แค่บ้านหลังหนึ่ง แต่ยังได้ความมั่งคั่งเพิ่มมาด้วยครับ นี่คืออีกหนึ่งมุมมองของการเงินที่อยากชวนให้ทุกคนคิดต่อ และพบกันใหม่ในตอนหน้า TAEMI MONEYCRYPTO ครับ